สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกเพจจือปากทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Home Tour กลับมาอีกแล้วตามคำเรียกร้องหลายคนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะมี home tour อีกนะคะทุกคนจะบอกว่าที่หายไปเนี่ยไม่ได้หายไปว่ากะจะไม่ทำ home tour แล้วนะแต่ว่าตอนนี้นะคะมันอยู่ในขั้นตอนของการต้องออกแบบบ้านค่ะซึ่งอยากให้ทุกคนเห็นมากเลยนะคะว่าบ้านที่เราจะออกแบบต่อในการตกแต่งเนี่ยมันเป็นแบบไหนสวยมากๆอยากอวดมากๆค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาละกันพอออกแบบบ้านเสร็จมันเกิดปัญหา มันเกิดปัญหาค่ะทุกคน เพราะว่าแบบที่เราออกแบบมันเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่เพิ่มเติมดังนั้นนะคะบ้านของเอแคลร์เนี่ยจะต้องมีการต่อเติมบ้านค่ะทำไมวันนี้ฟ้าฝนน่ากลัวจังเลิกงามยามดีไหมเนี่ยทุกที่เห็นแดดเปรี้ยงๆที่ตั้งโต๊ะเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาขายของนะเดี๋ยวเอแคลร์นะคะจะเอาของมาตั้งทำพิธีเพื่อเป็นการขอขมาเจ้าที่เจ้าทางในการที่เราจะต่อเติมบ้านค่ะทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ แม่ยายเราจะได้เลิกไหว้บ้านแล้วทำเป็นไหมเดี๋ยวเราไปทำกัน
ไม่เป็น
แต่หนูซื้อของมาหมดแล้วนะ <laughs> แล้วแม่ไหว้กันไม่เป็นหรอ คุณผู้ชมค่ะเอแคลร์เข้าใจว่าคนรุ่นนี้รุ่นแม่รุ่นยายอ่ะจะทำเป็นกันทุกคนคือ
ก็พัฒนาหมดแล้วก็ทำไม่เป็น
<laughs> งั้นเดี๋ยวเอแคลร์นะคะจะไป search เน็ตนะคะ search ใน Google กับเด็กฝึกงานแล้วกันว่าหาวิธีการไหว้นะคะสมมติทำไม่เป็น โอ้ยตายตายแล้วงานนี้เลิกวันนี้น้องตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่นอกจากฝนจะตกแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่ไปถามแม่กับยายพี่แม่พี่ไม่รู้เรื่องพิธีเลยดังนั้นวันนี้เราต้อง search หากันเองแล้วหนูรู้ใช่ไหมว่าหนูต้อง search ยังไงบ้าง
รู้ค่ะ
แต่ว่าของวันนี้พวกหนูไปซื้อมาครบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือเราต้องหาก่อนว่าพิธีเนี่ยมันต้องเอาอะไรมาวางก่อนบ้างเราจะวางมั่วๆไม่ได้
เอ่อทั้งหมดน่ะที่หนู search มาก็คือก็จะมีผลไม้ขนมหวานแล้วก็มีบายศรีหนึ่งคู่ค่ะแล้วก็มีชาแค่นี้ค่ะ
อืม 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 อ๋อก็
ใช่
feel แบบขอเจ้าที่เขาน่าจะเป็นคนแก่แล้วก็เป็น feel นี้
ใช่เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่เขาเคยมาอยู่ที่นี่มาก่อนถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่บ้านเก่าอ่ะเจ้าที่บ้านเก่าก็จะไม่ตามมาบ้านนี้คือเป็นเจ้าที่ใหม่
เออเออ ที่ใครที่มัน
ใช่เขาเราก็ต้องมาขอขมาที่นี่ค่ะ
อืม งั้นเริ่มกันเลยเนาะ
โอเคค่ะ
ดับจริงเหรอน้อง คืออะไรอ่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้คืออยู่บ้านไฟดับงงมากแต่บ้านตรงข้ามคือไฟติดสว่างโล่เลยคืออะไรอ่ะพี่อ้อม
ห้ามทุบ
ห้ามทุบเหรอ
ห้ามทุบไม่ทุบแล้วค่ะช่าง
ไม่ทุบหรอ
ไม่ทุบแล้วค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ของจริงนะหรือฝนนี้กูเซ็ตวะจำไม่ได้
ดับเพราะอะไรอ่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้มันแปลกมากๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักแต่ว่าฟ้าเปิดสว่างโล่เลยสงสัยเป็นฤกษ์งามยามดีแน่ๆเลยค่ะ อย่าทำเป็นเล่นนะ แล้วพี่อ้อมได้ขออะไรไหมตอนทำบ้านอ่ะ
ยังยัง
เอาทำเลยเชิดไม่ขอเลยเสาเอกเสาโทไม่มี
อ๋อมีเอาพระ เลย
ต้องเล่ากับคุณผู้ชมก่อนที่เอแคร์ต้องไหว้เนี่ยเพราะว่าตอนหนูซื้อบ้านอ่ะพี่อ้อมหนูไม่ได้มีวิธีมาไหว้เสาเอกเสาโทไงเราก็ไม่รู้ว่าบ้านเนี่ยเขาสร้างอะไรยังไงเขาทำพิธีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เอแคร์ต้องการจะทำพิธีเนี่ยเพื่อความสบายใจอ่ะมันเป็นสิ่งอื่นที่ที่เขาสร้างขึ้นมาให้เราอ่ะ
แล้วเราไลน์บอกโทรบอกไม่ได้เราก็เลยต้องวิธีนี้
เออ เราพยายามหาสกายแล้วหาคลับเฮาส์ของของเจ้าที่แล้ว
ไม่รู้แล้วนะ
ไม่มี
เขาเจ้าที่
งั้นใช้วิธี original ในการสื่อสารกับท่านนะคะทุกคนเชื่อว่าคนยุคใหม่ที่เป็นคน gen หนูอ่ะจะไม่ค่อยเข้าใจแล้วพี่อ้อมต้องเล่าก่อนว่าคนที่เป็น gen เอแคร์ตั้งแต่อายุเอแคร์เป็นต้นไปเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วว่าต้องไหว้เจ้าที่อย่างไรต้องมีกระบวนการอะไรบ้างเพราะบางคนคิดว่าการซื้อบ้านแล้วมันจบเลยหรือว่าการแบบว่าจะต่อเติมบ้านต่อเติมพรุ่งนี้ตื่นมาทุบบ้านได้เลยไม่ใช่มันมีกระบวนการในการต้องทำอีกเยอะมากค่ะทุกคนก็แล้วแต่ว่าความเชื่อความสบายใจของใครนะคะอย่างเอแคร์เนี่ยต้องทำเพราะแบบอยากสบายใจอ่ะตอนนี้นะคะในขณะที่ฝนดูท่าทางจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเรากลัวเสียฤกษ์นะเพราะว่าเอแคร์ดูฤกษ์มานะคะต้องไหว้ตอนเวลานี้เท่านั้นเอแคร์ก็จะเริ่มทำพิธีเลยซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้คาถาบูชามาจากสนุก ดอท คอม แล้วเราจะเชื่อเขาเดี๋ยวเราเริ่มจากการจุดเทียนก่อนนะคะทุกคน อะไรอะไรทำไม พี่อ้อมทำไมแรงจังเลยอะ พี่อ้อมว้าย พี่อ้อม อุ้ยดูนกดิพี่อ้อม พี่อ้อมนกตุย อีเราที่ได้มึงจับได้ว่าให้มึงเซ็นใบผ่านงานเลยเดี๋ยวกูเซ็นใบผ่านเลย สงสารมันไม่ใช่อะไร หนูเอามันเข้ามาเร็ว หนูเอามันเข้าไปเร็ว ว้าย ว้าย เราได้อะไรจากการทำอันนี้ เราได้อะไรจากการใช้นกเมื่อกี้นกมันเป็นนกกระเทยมันหลอกเรามันไม่ได้ป่วยจริงมันไม่ได้เหนื่อย เออทำอย่างนี้ใส่ด้วยนะแล้วกูต้องเปียกเนี่ยเอาไงเนี่ยโอ้ตายตายพิธีก็ยังไม่ได้เริ่มสักทีอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเอแคร์นะคะจะเตรียมพวกผลไม้ต่างๆที่เราเตรียมมานะคะไปไว้บนโต๊ะบูชาค่ะหนักมากเลยน้องซึ่งวันนี้นะคะเราก็คัดสรรแต่ผลไม้ที่ดีแล้วก็ปังนะคะจะได้เหมาะกับบ้านของเรานะคะเจ้าที่จะได้ love เรา ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกกลุ่มของขนมหวานค่ะนี่ทานเองได้ปะ น่ากินอ่ะ อันนี้ของสำหรับเจ้าที่นะคะค่ะเราก็จะมีเป็นอันนี้ค่ะทุกคนเป็นบายศรีค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเอแคร์สั่งทำไปเมื่อคืนค่ะทุกคนก็อยากได้บายศรีสำหรับแบบไหว้เจ้าที่แต่แบบอยากได้ที่มันเวอร์ขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันจะมีแบบอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็บอกเขาว่าขอใหญ่ๆอลังการก็เลยได้เป็นเซตนี้มานะคะซึ่งเรามีเป็นคู่ค่ะทุกคนสวยงามมากเลยนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือนี่ค่ะหมากพลูค่ะนี่เขาเรียกว่าอุปกรณ์หลักนะคะในการไหว้เจ้าที่นะคะทุกคนแน่นอนนะคะมีหมากพลูเนี่ยก็ต้องมีน้ำชาด้วยค่ะ หุยพอเทน้ำชาไฟติดเลยดูดิ ยังไม่ได้จุดธูปเลยมีจริงชอบน้ำชาก็ไม่บอกเจ้าที่ที่นี่ชอบน้ำชาแล้วอันดับต่อไปนะคะเราก็จะทำการอะไรอ่ะ
ไหว้เลยค่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องไหว้เจ้าที่
รู้จริงไหมเนี่ย พิธีการเรามาถึงขั้นนี้แล้วนะหนูของเวอร์ขนาดนี้แล้วนะหนู
หนูกำลังใช้ธูปทั้งหมดห้าดอกแล้วก็เทียนสองเล่ม
ธูปห้าดอกเทียนสองเล่มกันเดี๋ยวพี่ตั้งเทียนรอไว้เลย
ใช่ค่ะ
นี่เอแคร์ตั้งเทียนรอไว้แล้วนะคะ
แล้วครั้งที่แล้วพี่ว่ายังไงอะ
กูไม่พูดนะโมเลยด้วยซ้ำพูดไม่เป็นบอกมาแล้วจ้าปังๆพูดอย่างเงี้ยไม่รู้เข้าใจเปล่า
บ้าหรือเปล่า
เอาก็กูไม่รู้ว่าให้กูพูดอะไรคนยุคใหม่หนูเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าต้องมาตั้งนะโมกี่จบอะไรยังไงอรหังเอิงเอยอะไรไม่รู้หรอกก็พูดเลยหนูจะทำบ้านปังๆอย่าวีนเจ๊อย่าวีนตะข้าแต่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่ เชื่อหน่อยไปเล่นหนึ่งสองสามข้าแต่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าของที่เจ้าของทางเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนบ้านหลังนี้วันนี้เป็นวันดีของข้าพเจ้านายชาติศักดิ์มหาทานำเครื่องสักการะบูชามาถวายเพื่อทำการขอขมาหากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไปทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิกรรมท่านขอท่านจงงดโทษเว้นโทษอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดขอให้บ้านนี้ปังๆนำเงินทองเข้ามาเป็นบ้านยูทูบเบอร์ที่ปังที่สุดในประเทศไทยขอให้มีเงินทองไหลมาเทมามีชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดังขอให้มีบารมีขอให้มีแต่คนเอ็นดูปังๆเจ้าค่ะ เมื่อเราออกแบบบ้านเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเงินจะทำบ้านหรือว่าต่อเติมหรือว่าทุบบ้านเลยนะคะทุกคนต้องไปขออนุญาตกับโครงการก่อนค่ะซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายด้วยดังนั้นเนี่ยนี่เอวันนี้เอแคร์อยู่กับช่างแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้ช่างอ่านนะคะทุกคน
อันนี้อันไปวางเงินมัดจำให้แล้วนะครับที่นิติครับ
หรอคะ อืม
ห้าหมื่นบาท
โอ้ห้าหมื่นบาทเลยเหรอคะ เงินมัดจำนี้ระวังเพื่ออะไรอะคะ
มันเป็นค่าประกันส่วนกลางอะครับ
เราสัญญาเขาว่าเราจะรักษาส่วนกลางให้มันยังคงสภาพดีอยู่
ต้อง
จ้างออกแบบต้องใช้เงินไม่พอต้องมีเงินมัดจำอีกห้าหมื่นไปวางมัดจำก่อนจะทุบบ้านอีกนี้มีของเต็มเลยใช่ไหมเราพร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาอีกครับ
เดี๋ยวมาอีกแต่เราพร้อมที่จะทุบบ้านแล้ว ได้เวลาทุบบ้านแล้วค่ะทุกคน ทุบทิ้งเหรอซื้อมาตั้งแพงอะต้องทุบทิ้งอีกแล้วเหรอ ไม่กล้า อืมอืมสงสารกำแพงอะ พอแล้ว พอแล้ว ไม่กล้าทุบจริงอะทุกคนเดี๋ยวขอเรียกพี่ฟ้าก่อนนะคะพี่ฟ้าพี่ฟ้าสวัสดีค่ะ พี่ฟ้านะคะผู้ที่มีแปลนในการสร้างบ้านครั้งนี้ของเอแคลร์ทั้งหมดนะคะจะแนะนำทุบยังไงเนี่ย
ทุบเลย ก็นี่ไง เดี๋ยวเราทุบไปตรงเนี้ยแล้วเราก็จะทำเป็นครัวตรงนี้ไงว่า
คือห้องที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันคือห้องครัวค่ะมันไม่พอใช่ไหมเลยต้องทุบต่อไปใช่ไหม
ไม่พอ ไม่พอ
งั้นหนูทุบเลยเนาะขอให้ห้องครัวของเราปังๆนะคะ
เลย
เดี๋ยวก่อนนะมันแน่นหนาจังว่า มันยากใช่ไหมเนี่ยทุกคนมันเป็นแค่การทำเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะคะจริงๆเอแคลร์ไม่ใช่หน้าที่ทุบเองเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีช่างเนี่ยโอ้โหเขามีเครื่องไม้เครื่องมือใหญ่โตค้อนอันเท่านี้เลยเขาจะมาทุบเองก็นี่ก็ทำเป็นแบบว่าเหมือนเปิดฤกษ์พิธีว่าเออจะทุบแล้วนะเจ้าที่เอ็นดูหนูหน่อยนะการสร้างครั้งนี้ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหน่อยนะอย่างนี้นะคะซึ่งตอนนี้นะคะไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มหกจะมาทุบได้เลยนะทุกคนสังเกตพื้นหรือเปล่าคะทุกคนขาพื้นเนี่ยเขามีการปูนะคะปูเพื่อป้องกันหน้าพื้นของเราเดี๋ยวจะเห็นบริเวณชั้นสองเนี่ยจำได้ไหมว่าชั้นสองของเรานะคะเป็นพื้นไม้ก็ต้องมีการคลุมหน้าพื้นของเราเนี่ยเพื่อป้องกันการเกิดรอยต่างๆนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวนะเดี๋ยวเขาจะมีการเคลือบพลาสติกเคลือบอะไรอีกหลายชั้นเลยแหละทุกคน ตอนนี้นะคะเราจะกำลังจะทำการเซ็นสัญญานะคะในการเริ่มก่อสร้างค่ะทุกคน ซึ่งในสัญญาเนี่ยค่ะก็จะมีการระบุนะคะว่าการก่อสร้างในครั้งนี้เนี่ยจะไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะทุกคน นั่นหมายความว่า เก้าสิบ วันหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดู อี พี ใหม่ได้เลย จะรีบเสร็จให้คุณผู้ชมได้ชื่นใจแน่นอนค่ะ เพราะในระหว่างนี้เนี่ยนอกจากการต่อเติมการก่อสร้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ built-in เพิ่มงานเข้าไปด้วย จะได้เสร็จไวฝากด้วยนะคะพี่อาร์
ครับผม
ก็เอาเป็นว่านะคะเสร็จสิ้นพิธีในการขอขมาเจ้าที่เพื่อก่อสร้างการต่อเติมบ้านในครั้งนี้แล้วนะคะทุกคนคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เห็นการทุบจริงจังหรอกเพราะว่าก็เป็นหน้าที่ของช่างนะคะซึ่งไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนในระหว่างที่จะมีการก่อสร้างหรือการทุบเนี่ยเดี๋ยวเอแคลร์นะคะจะมาเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูแน่นอนค่ะ อี พี ถัดไปบ้านจะออกมาเป็นลักษณะไหน ห้องครัวจะอลังการแค่ไหนนะคะรอติดตามชมซีรีส์ home tour นี้ไว้ให้ดีค่ะขอบอกอีกนิดนึงนะคะเหตุผลที่เอแคลร์ต้องเริ่มทำครัวก่อนเนี่ยเพราะว่าเอแคลร์ตั้งปณิธานแล้วค่ะว่าการทำบ้านในครั้งนี้เราจะทำห้องครัวกับห้องแม่และยายให้เสร็จก่อนเป็นอันดับแรกของบ้านค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นความชื่นใจในฐานะเราที่เป็นลูกกันเนาะก็อยากทำให้ท่านสองคนเนี่ยได้มีที่อยู่ที่ดีๆก่อนนะคะการมีครัวมันก็เหมือนกับการมีที่ทำกินแหละจะได้อิ่มสบายสุขสบายแล้วกันนะคะทุกคนหวังว่าคลิปนี้คงเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจแล้วก็อีกหนึ่งองค์ความรู้ใหม่นะคะเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายกันทุกคนคลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ